เปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Mercedes-AMG CLE ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก ตัวคูเป้ที่เป็นโมเดลล่าสุดนะครับของตัว Mercedes-AMG โดยมาพร้อมกับพละกำลังนะครับเกือบ ห้าร้อย แรงม้า คันนี้จะมีรายละเอียดและที่น่าสนใจ รวมถึงราคาตั้งอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่าให้ฟังครับ โดยมาเริ่มต้นที่ราคานะครับสำหรับ Mercedes-AMG CLE ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก ตัวนี้นะครับจะมีหนึ่งรุ่นย่อยเท่านั้นนะครับเป็นรุ่นประกอบในประเทศไทย ซี เค ดี มาพร้อมกับราคา ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งจะมีราคาแพงกว่าตัว CLE สามร้อย นะครับรุ่นปกติอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับ อย่างที่หลายๆคนได้ทราบนะครับว่าตัว CLE Coupe นะครับเป็นรหัสใหม่ของทาง Mercedes-Benz นะครับที่เป็นการควบรวมนะครับระหว่างตัว C Coupe กับ E Coupe เข้าด้วยกันนะครับทำให้ขนาดตัวถังนะครับของตัว CLE นะครับจะอยู่ระหว่าง C Coupe กับ E Coupe นะครับโดยความยาวนะครับจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร และความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร โดยมิติตัวถังนะครับก็จะเอนไปทางฝั่ง E-Class เยอะหน่อยนะครับ โดยหัวใจสำคัญนะครับของตัว CLE ห้าสิบสาม ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่มาพร้อมกับกำลังแรงม้านะครับระดับเกือบ ห้าร้อย แรงม้าเลยนะครับโดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะใช้รหัส เอ็ม สองห้าหก นะครับเป็นเบนซิน หก สูบแถวเรียงนะครับขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรพ่วงกับระบบอัดอากาศนะครับหรือว่าเทอร์โบชาร์จกำลังสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าที่ ห้าพันแปดร้อย รอบจนถึง หกพันหนึ่งร้อย รอบนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันสองร้อย รอบจนไปถึง ห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับ โดยเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า อี คิว Boost นะครับซึ่งจะเข้ามาช่วย support นะครับกำลังในช่วงต่างๆนะครับ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ เก้า จังหวะ ไนน์ จี Speed Shift นะครับขับเคลื่อนเป็นระบบสี่ล้อ โฟร์เมติก ทำให้คันนี้นะครับสามารถทำอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สี่จุดสอง วิและ top speed นะครับทำได้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับให้เลือกเช่นเคยนะครับประมาณ ห้า โหมดนะครับก็จะมี Slippery Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีโหมดขับขี่พิเศษนะครับก็คือโหมดออกตัวนะครับ Late Start กับโหมด Drift นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับใครที่อยากขับ drift นะครับตัวนี้ก็ทำได้ง่ายเลย ส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์ออปชันกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากภายนอกตัวรถนะครับ ที่จะแตกต่างจากตัว CLE สามร้อย นะครับ มีหลายจุดเลยนะครับ อย่างแรกก็คือการตกแต่งนะครับ เป็นชุด เอ เอ็ม จี Night Package รอบคันนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ที่เป็นซี่ตั้งนะครับ สีดำดูดุมากๆ รวมถึงตัวกันชนด้านหน้าด้วยนะครับ ก็เป็นดีไซน์คนละแบบกัน โดยตัวชุดไฟหน้านะครับ จะได้ชุดไฟหน้านะครับ เป็นแบบ Adaptive High Beam Assist นะครับ พร้อมกับตัว Digital Light ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวสเปคท็อปสุดเลย ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับ โดดเด่นด้วยตัวล้อลอยนะครับ ที่มีใส่มาให้ขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ Multi Spoke สีดำด้านนะครับ ยิ่งดูดุขึ้นไปอีกนะครับ โดยจะมาพร้อมกับระบบเบรกนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี High Performance นะครับ คาลิเปอร์ด้านหน้านะครับ สี่ pot ด้านหลังอีก หนึ่ง pot นะครับและคันนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับระบบเลี้ยวล้อหลังด้วยนะครับ Active Rear Axle Steering นะครับ ในส่วนของด้านท้ายตัวรถนะครับก็จะมีการใส่ชุดแต่งนะครับ เอ เอ็ม จี นะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นสีดำเงา รวมถึง Rear Diffuser ด้านล่างนะครับก็เป็นสีดำเงานะครับ โดยจะมาพร้อมกับท่อไอเสียนะครับปลายคู่ออกข้างละสองฝั่งนะครับโดยตัวท่อไอเสียนะครับก็สามารถปรับระดับเสียงท่อได้ด้วยนะครับ ก็สามารถปรับเสียงท่อนะครับได้ทั้งโหมด balance กับโหมด powerful นะครับ ส่วนภายในนะครับการดีไซน์ของตัว CLE ตัวนี้นะครับจะมีความคล้ายคลึงกับตัว S-Class นะครับก็คือจะมาพร้อมกับตัวหน้าจอนะครับที่เป็นชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว วางแยกกับหน้าจอสัมผัสตรงกลางนะครับที่มีขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับเป็นแบบแนว slope โดยจะมาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ เอ เอ็ม จี Performance Steering Wheel นะครับ มีระบบแสดงผลนะครับบนกระจกด้านหน้านะครับเป็น เอ เอ็ม จี Heads Up Display รวมถึงการตกแต่งนะครับเบาะนั่งนะครับก็จะมีการหุ้มด้วยหนังนะครับไมโครไฟเบอร์แล้วก็จะมีการตกแต่งนะครับคาร์บอนไฟเบอร์รอบคันด้วย ส่วนลำโพงของคันนี้นะครับใส่มาให้ทั้งหมด สิบเจ็ด ตำแหน่งนะครับกำลังขับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับรองรับเสียงนะครับ Dolby Atmos นอกจากนั้นนะครับด้านบนหลังคานะครับก็ยังเป็นหลังคาสลูปนะครับพร้อมม่านบังแดด ซึ่งภายในโดยรวมนะครับของตัว CLE ตัวนี้นะครับก็จะมีความดุนะครับมีความสปอร์ตมากกว่าตัว CLE สามร้อย นะครับ ส่วนสีตัวถังภายนอกนะครับ CLE ห้าสิบสาม นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับก็จะมีสีดำ สีน้ำเงิน สีเทา สีขาว แล้วก็สีแดงนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Mercedes-AMG CLE ห้าสิบสาม โฟร์เมติก ตัวคูเป้นะครับที่มาพร้อมกับพละกำลังนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยนะครับภายใน สี่จุดสอง วิเท่านั้น เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับคันนี้นะครับที่มาพร้อมกับราคา ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทนะครับคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ